เคยมองตัวเองตอนนั้นนะคะเป็นดอกหญ้าที่อยู่ริมทางที่มัน ดูไม่ได้มีประโยชน์ ดอกหญ้าสำหรับชีวิตตัวเองเนาะเราเคยเป็นเด็กกลุ่มหนึ่ง ที่ถูกนำไปเลี้ยง ในที่เฉพาะแล้วก็ รอวัน ที่มันจะตายไป เหมือนช่วงอายุของต้นหญ้าของดอกหญ้าที่มันไม่นาน ชื่อมิมี่นะคะ ปัจจุบันอายุ 29 ปี เป็นผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ค่ะ ย้อนกลับไปเนาะเป็นเด็กคนหนึ่ง ที่โตมากับคำว่า เด็กกำพร้า ไม่เคยอยู่ในครอบครัวที่ มีพ่อ มีแม่ มีญาติพี่น้องจนมาวันหนึ่งเราเกิดปวดท้องค่ะ แล้วญาติพี่น้องเราส่งโรงพยาบาล ซึ่งณวันนั้น เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ กลายมาเป็นเด็กกำพร้า ตอนนั้นยังเด็กเราจะได้ยินคำว่าเป็นเอดส์ เด็กเอดส์จากเพื่อนๆ ที่เข้ามาล้อเราทำให้เรา แตกต่าง และถูก แบ่งแยก ออกไปจากคนอื่น มีไปเรียนในโรงเรียนตอนป.5 คุณครูจัดให้นั่ง หลังห้อง ซึ่งก่อนหน้านั้น เราไม่มีโอกาสไปโรงเรียน เราเรียนที่บ้าน เราก็มีคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องอยู่ในนี้ เรา แตกต่างจากเด็กคนอื่นยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่เราเจอ ตั้งแต่เด็กว่าเราถูกมองว่าเรา ต่างจากพวกเขา และถูกกันออก ให้อยู่ในที่เฉพาะ สำหรับพวกเราเท่านั้น จริงๆแล้วเราโตมากับคำว่า HIV น่ารังเกียจเนาะ มันเป็นเหมือน ตราประทับจนเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เราได้รู้ว่าจากคำว่าอยู่เท่ากับอยู่เนาะ จนเราได้ ฟังคุณหมอเนาะบอกว่าอยู่เท่ากับอยู่ มันคือการที่เรากินยาดี แล้วเราสามารถที่จะกดเชื้อไวรัสจนมันต่ำเนาะ เราไม่มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อหรือส่งเชื้อนะ ให้กับใครได้เลย พอได้ยินสิ่งนี้ค่ะ คำคำนี้ มันทำให้รู้สึกปลดล็อก กับคำว่า ผู้ติดเชื้อแพร่เชื้อ ส่งเชื้อ ให้คนอื่น
แล้วเนี่ยยังเป็นหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับในการที่จะนะครับขจัดการเลือกปฏิบัติ
มันทำให้เรารู้สึกว่าทำลายกำแพง ที่เราเคยรู้สึก กับตัวเอง มันทำให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่ส่งเชื้อให้คู่ของเรา ลูกของเรา ก็จะไม่ได้ติดเชื้อจากเรา มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มั่นใจที่จะ บอก กับคนที่เรารัก ณ ปัจจุบันที่เราจะสร้างความมั่นใจเรากล้าที่จะ เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะเราเคยมีความฝันว่า เราอยากมีครอบครัวที่จะเลี้ยงลูกให้เขาได้เติบโตมาในครอบครัวที่ตั้งใจที่จะดูแลเขา ถ้ามันมีโอกาส ก็เป็นเป้าหมายของชีวิตอย่างหนึ่งว่า ถ้าวันหนึ่งมีคนที่ เข้าใจ รักในตัวเราที่เราเป็นแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่เราจะได้ เขาเรียกว่าได้ใช้ชีวิต อย่างที่ตั้งใจไว้ จริงๆ 100% ถ้า U เท่ากับ U เนาะ มันคือเครื่องหมายเท่ากับ ก็คือคำว่าเท่ากันคำว่าเท่ากันมี่มองว่ามันคือการเห็นสองอย่าง ที่มันไม่ได้ถูกมองว่ามันต่างอยากให้ มองว่า ผู้ติดเชื้อ ไม่ได้ต่าง จากคนที่ไม่มีเชื้อก็อยากจะบอกว่าวันนี้มันมาถึงจุดหนึ่งที่เราต้องกล้าเป็นตัวเองเนาะออกไปสมัครงานที่อยากทำไปเรียนในคณะที่อยากเรียนไปบอก กับคนที่รักว่า มีความตั้งใจยังไงเพราะไม่เชื่อว่า แต่ละคน เป็นตัวเอง ดูแลตัวเอง ในสิ่งที่พวกเราทำได้
อันนึงสำคัญก็คือที่ทำให้เราผ่านได้ก็คือครอบครัวที่ไม่เคยซ้ำเติมไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้คอยให้กำลังใจเรานะคะไม่เคยรังเกียจเราไม่เคยแยกอาหารแม้แต่จะรู้ว่าเราเป็นอะไรนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยแยกนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่มันทำให้เราก้าวผ่านนั้นได้ก็คือการให้โอกาสตัวเอง
พรุ่งนี้นะคะวันที่ 23 นี่ก็จะไปประชุมเวทีถอดบทเรียนของเครือข่ายผู้ติดเชื้อจังหวัดศรีสะเกษ
มันคลิกปลดล็อกเลย ถ้าพวกเรากินยาต้านดีนะ เชื้อไวรัสโหลดน้อยที่ทางการแพทย์เขาพูดอะค่ะคือเรื่องของการยึดเข้าอยู่คือเราก็เหมือนคนปกติอะเราไม่ได้ต่างเลยว่าเรามีเชื้อนะคะตรงนี้แต่เราก็กินยาของเราปกติไปแค่นั้นเอง การที่มีข้อมูลUequalsU มาเติมให้เราเชื่อมั่นก็คือเรื่องของทางเลือกของเรา มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งของผู้ติดเชื้อเรานะ ที่เราจะดูแลตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้คู่ของเรารับเชื้อจากเรา เพราะว่าถามว่าการที่มีชีวิตคู่คือเรารักเขาแหละ เรารักเขาเราก็ไม่ได้อยากให้เขาเป็นเหมือนเรานี่ ไม่ว่าจะ เลิกจากเราไปเงี้ย เราก็ไปแบบสบายใจอะ อย่างน้อยที่ฉันไม่ใช่ฉันละที่ทำให้เธอมีเชื้ออะไรเงี้ยค่ะ พอเราปลดล็อกนี้ได้เราก็อยากให้คนอื่นมีความสุขอย่างเราอะค่ะ เหมือนเราสุขแล้วเราก็อยากแบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้คนอื่นที่เขาทุกข์เหมือนเรากว่าเราจะผ่านมาได้ อยากให้เนาะอีกส่วนหนึ่งในกลุ่มของพวกเราคือการยอมรับตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง มองตัวเองนะคะ ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่น เราก็แค่กินยาดูแลตัวเองอะค่ะ ไม่อยากให้เพื่อนๆที่กินยาแล้วหยุดกลัวคนรู้แล้วตัวเองมาหยุดยา พอหยุดยาทำให้ตัวเองป่วยเงี้ยค่ะ การยอมรับการอยู่ร่วมตัวเอง เราสามารถจัดการได้ เราดูแลตัวเองได้ เราไม่ต่างจากคนอื่นเนี่ยค่ะ อย่าเอาแค่ HIV หรือเอดส์มาตีตาตัวเอง ตอนนี้ที่จะก้าวต่อในชีวิตนะคะ